ฉันอยากจะรู้ว่า แกพอจะมีสักหมื่นห้าไหม
โอ้ย ประธานาธิบดีจะตายแล้วมึงจะมาขอหมื่นห้าหมื่นห้า
เนี่ย
เดี๋ยวฉันไปเอากับคนอื่นอีกหมื่นห้า
เออเดี๋ยวเคลียร์ให้
ไอ้เม้งจะร้องไห้เมื่อวานมันก็ไม่มีเงิน
กูก็ไม่มีเหมือนกันเนี่ย
เนี่ยไอ้ช่วงเวลาคุยเนี่ยพาไปโรงพยาบาลเนี่ยดีไม่ดีรอดอ่ะ
เพื่อนฝูงเขาจะคุยกันนานๆเจอกันทีเฮ้ยใครวะซูเปอร์แมน
ท่านประธานาธิบดี
สำคัญตรงไหนวะเนี่ย
เอ้าเขา เขาเป็นผู้
อย่าเพิ่งตายนะยังไม่ได้ให้ตังค์
เอ้า ในเรื่องต้องตาย
รับปากไว้และเสร็จก่อนอย่าหนีกลับนะคำพูดเป็นคำพูด
ดูมึงกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าไปไม่เห็นกระเป๋ากระเป๋าเลยนะ
กูไม่เรียกพี่
กูไม่เรียกพี่
เจอหน้าเจอ
เมื่อวานกูก็มองตาปิ๊บๆแล้ว
เจอ เจอหน้าอีพัน
เจอหน้ากูจะเรียกมึงอีพัน
เดี๋ยวจัดให้
ท่านประธานาธิบดี
แก แก้แค้นให้ด้วย
ฉันเป็นตาบาปแล้ว
เวลาไม่มี
ธรรมดาซูแมนจะต้องช่วยชีวิตคน
เวลาไม่มีมันก็ไม่มีจริงๆ
มึงจะไปเรื่องมัน มึงจะเข้าเรื่องไหมเนี่ย
ไอ้เพื่อนรักแกเคยมืดแปดด้านไหม ฮะ เลิกแล้วแกรีบกลับบ้านป่ะ
โอ้โห สี่ชั่วโมงกูยังโทรกันยาวเลย
ครัวไทรงามสักแบนไหม แกอย่าเพิ่งถามตอนนี้ได้ไหมฉันอยากคุยกับแกสองคนอันนี้จริงจังนิดนึง
นี่ก็สองคนแล้วนี่เขาตายไปแล้ว
เวลาแกเดือดร้อนฉันก็เดือดร้อน
อ่า
เวลาฉันเดือดร้อนแกก็เจ็บแทนฉันต่างคนต่างเจ็บ ตอนเนี้ย แกรวบรวมได้เท่าไหร่ พอจะช่วยฉันได้แกรับปากฉันสิ
มึงใช้คำว่ารวบรวมเลยนะ
ใช่
เนี่ยคำนี้แสดงว่ากูก็ กระมิดกระเมียนกันเนี่ยรวบรวมเนี่ย
ลองลองคิดดิมีติดกระเป๋าเท่าไหร่มีหลังรถเท่าไหร่ ลองไปค้นดูดีๆบางทีลืมไงเดี๋ยวเมียมาเจออันตราย
ถ้ามีให้มึงแล้วไม่ยืมหรอก
อย่าใช้คำว่าให้ ต้องมี กูเอ่ยขนาดนี้มึงไม่มีไม่ได้หรอก แกต้องมีเงิน แกต้องมีเงินเก็บไอ้ซุปเปอร์แมนเชื่อฉันดิ
หมดแล้วเก้าหมื่นกูอะ
แล้วมึงมึงไปทำอะไรหมดอ่ะพักหลังมึงใช้เงินเฟ้อมากเลย
เอาเงินของกู ไอ้นี่ เอางี้
แกตามฉันไป
ไปไหน
งานนี้ต้องมีแกถ้าไม่มีแก ฉันว่าฉันไม่รอดแน่
แกจะไปไหน
แกตามฉันมาแล้วกัน
เอ้ามึงก็บอกกูมึงจะไปไหน กูจะเตรียมตัวถูกไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวกูบอกเองแหละเวลามึงชวนกูไปไหนกูเคยถามไหม
เอ้า กูพาไปสิ่งดีๆงั้นน่ะ
ก็รู้แล้วแล้วกูเคยถามปะล่ะมึงก็ไม่ต้องถามกูกูนี่กูบอกว่าตามมา
มันจะขึ้น
มึงมึงลองชวนกูสิเอา
กูไม่ไม่เอา
มึงลองชวนกูสิ
กูชวนมึงไปไหนอ่ะ
ชั่วโมงเนี้ยมึงชวนกูเลย เออไปหมดแหละเหมือนมึงอะ มันเกว้งคว้าง ขับรถลืมไม่รู้ที่ไหนนะ
เออ
เออ ขนาดในกรุงเทพยังหลงนะ
เออ
เอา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 กัน